มากินแกงเส้นนำกันค่ะ เฮ็ดแกงเส้นกินเที่ยงจ้า แสงกะส่องคักเนาะหน้าบ้าน ตำกระเทียมเจียวใส่น้ำมันก่อนค่ะ ล้างหม้อต้มโครงไก่ก่อนจ้า ก็เตรียมเส้นเตรียมเครื่องปรุงนะคะ เอาเส้นแล้วก็เจียวกระเทียมค่ะ หอมหอม ไว้ท่าใส่แกงเส้นเนาะค่ะ มากินแกงเส้นเที่ยงนำกันเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คุณครูบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าบ่มัก <laughs> มันก็เลยเป็นสีจืดจืดแหน่จักหน่อย ผู้ใดมักก็ให้เพิ่นซีดใส่เอาค่ะ ก็ปรุงใส่น้ำตาล ใส่หอม ใส่บักนาวค่ะ ใส่บักนาวสดนะคะ น้ำส้มสายชูมีค่ะ แต่ว่าบ่ใส่เนาะค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นกระเพาะ ก็เลยแบบเซฟตัวเองกินมะนาว พริกก็ใส่บ่หลายค่ะ เซฟท้องเจ้าของค่ะ เวลาเจ็บมันทรมานหลาย ใส่มะนาวลงไปสามชิ้นนะคะ สามซีก ใส่พริกไทยจักหน่อยค่ะ หอมหอมค่ะ มาค่ะ มากินแกงเส้นเที่ยงนำกันค่ะ แซ่บหลายจ้า เฮ็ดแล้วก็กินค่ะ กินแล้วก็อ้วน <laughs> ถ้าอยู่บ้านเฮ็ดแต่แนวกินเบิดมื้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แกงเส้นค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็กิน <laughs> ใส่เผ็ดไม่ได้เพราะว่าเป็นกระเพาะเนาะค่ะ เจ็บท้อง มันสิเจ็บท้อง บ่อ้วนได้เลยค่ะ ค่ะอยู่บ้านก็เฮ็ดแนวกิน กินเบิดมื้อ สีมันไม่ได้นะคะ แต่รสชาติมันนัวอยู่ มากินแกงเส้นโครงไก่ด้วยกันจ้า ใส่มะนาวนะคะ บ่ได้ใส่น้ำส้มสายชู เพราะว่าท้องบ่ค่อยดีนะคะ เลยบ่ใส่ มาค่ะ กินนำกัน